โอวัลตินหรือไมโล โอวัลตินขอบคุณครับ มาขยับมาพี่ใกล้ ขอบคุณครับ เอาไหน
ดีหมอ
เอาดีหมอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไหน
เอานี่หมอ
เอาดีหมอ
หนูเอานี้จ้า
ครับ จ้า เอาไหน
เอาไหน
เอาโอเค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ เออ เอาเลยละ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เดี๋ยว
ขอบคุณเอาตัวนี้
เอาตัวนี้ อันนี้เอาตัวไหน
ตัวนี้
โอเค อันนี้เอาตัวไหนละ
ขอบคุณค่ะหนูขอบคุณค่ะเลยค่ะ
จ้า นี่เอาตัวไหนละ อันนี้คนละกล่องละกล่อง เอาไหน ครับ
ขอบคุณค่ะหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเข้าห้อง
เอาตัวไหนละ
ถอดรองเท้าไปเข้า
เอาตัวนี้ เอาหามเดี๋ยวเอาตัวไหนหาม หามเอาตัวไหน โอเค มาพี่เขายามาพี่ละอ้าวมา เอาตัวไหน
ข้าวตัวนี้
จ้า อันนี้ได้เอาตัวไหนครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาเด้อเด็กใหญ่ก็มาเอาเลย
ให้เด็กโตไหมคะ
เด็กโตให้
อัน ใส่นอนปันกีฬาไปเรียกพี่เข้ามาหน่อยลูกป .5 ป.6
เออ
นะ
ป.5 ป.6ก็ได้ ให้หมดเลย เอาตัวไหน จ้า เอาตัวไหนสาวน้อย
เอาอย่าเรียกเพื่อนครูบอกให้ไปเข้า
จ้า อันนี้เดี๋ยวเอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวไหน อันนี้โอเค เดี๋ยวลุงแกะใหม่ก่อนแสดงว่าเอาตีนขายดี
ลูกสาวไปโรงเรียนมาคะมื้อนี้
ลูกสาวไม่ได้ไปสิ
เอ้า ทำไมไม่ได้มาด้วย
กลับบ้านก็เลยไม่ได้มา เอาตัวไหนละ
เอากลับบ้านยังไงล่ะถึงเอากลับโน่น
ครับ
อุตรดิตถ์
เนียน ไปซอย เมื่อเบิ่ง
เอาเที่ยวอย่างนี้แหละนะถิน
ขอบคุณครับ
เห็นกลับบ่อยๆ
นั่นแหละ เดี๋ยวเอาตัวไหนหมอน
เอาแล้วน้ำบอลกลับยังไง
ก็ไปส่งเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
เอาตัวไหนเร็วโอเค ยิบเอาเองเลยเอาตัวไหนโอเค แจกมาเลยเด็กใหญ่เด็กโตก็ให้ เด็กโตก็ให้ โอเคเดี๋ยว นาน เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเอาตินหรือเอาดีหมอ โอเค ครับ ว่าน้อยเอาตัวไหน โอเคขอบคุณครับ
อะไร
<laughs> ยิบเอาเลยเหรอ อาจารย์ แม่กระทุบ คุเปียแม่ถ้าบ่มีก็ไปเอาเด้อ
อ๋อค่ะ
ในร้านครับ ถ้าในโรงเรียนบ่มี นะเมื่อยังในโรงเรียน
ยังค่ะเนี่ยไง
บอกถ้าบ่มีเลย
อัน
ครับ
ยังก็ละ
ฮัลโหล
ยิงบูมออกมาเอานมก่อนลูก
ครับ
ออกมาเอานมก่อน
พอดีเอานมพอดีซื้อกลับบ้านเมื่อนี้ก็เลยเอานมมาแจกนักเรียนก่อนครับ
ใจดีจะแท้
ครับขอบคุณ
เรียก
ให้
ครับ
เพื่อนมาด้วยคนที่ยังไม่ได้มาเอาหน่อยเร็ว
เจริญรุ่งเรืองเด้อร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ครับสาธุครับ
ทำอะไรก็ให้ทำมาค้าขึ้น
ครับขอบคุณครับ
ร่ำรวยร่ำรวยที่ได้มาเจอนะบอกให้เด็กมาเอานมหน่อยค่ะ
ๆมา เพื่อนน่ะ
เด็กโตก็ได้ให้เพื่อนมาเอาอีล่าเอาตัวไหน ดีมอกับอันนี้โอเคเอาโอเคขอบคุณครับ
บอกหนูดีมาเอาด้วย
อยู่นี่
เด็กโตก็มาเอาได้ ไปเอิ้นมู่มาเอาเด้อ ห้ามเชียวตัวไหนดีมอก็เอาวันติน <laughs> เอาดีมอ <laughs> อีล่าเนี่ยเอาตัวไหน เอาดีมอโอเค อีล่าเอาตัวไหนดีมอเอาตัวนี้จ้า จ้า ห้ามเอาสีไหน <laughs> เออ เออจริง นุ้ยเดี๋ยวเอาตัวไหนเอาดีบอโอเค ตกเด้อ ห้ามเดี๋ยวเอาตัวไหน เลือกเอา ใส่ไปเอิ้นหมู่มาหามผู้ใดมาท่านได้มาเอา ครับ ใครยังไม่ได้มาเอาเด้อ เออมันย่างอันผู้ใหญ่น่ะ วันนี้มาแจกนมนักเรียนนะครับขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับทั้งพี่แต้วทั้ง พี่แต้ว อเมริกาแล้วก็พี่ต้อยจ๋าแล้วก็พี่นิดแล้วก็คุณเสมียนแล้วก็ ผู้ใดเนาะหลายคนแล้ว น้องแคทนั่นบ่ <laughs> น้องแคทสุดสวยแล้วก็
ขอให้คนสวยหน่อยค่ะ
ผู้ใด คนสวย คนสวยเอาไหน
ขอบคุณค่ะก่อน
เอาไหนลูก เอาหนึ่งเลือกเอาหนึ่งจ้าอันนี้มาใส่อะไร
เอาลูกสาวครูออมสิน
บอ
<laughs> ยังไม่เปิดเทอ
อ๋อมาก่อน
ม ค่ะมานะแม่
เอามาเฮ็ดยังคุเบีย
หมดแล้วนะที50 กว่าคนเอง
เหรอ
ค่ะ
โอ
มันเยอะแต่ป.3กับอนุบาลในห้องอื่นก็ห้องละ3-4
้
คนเอง
บอก
ค่ะ
ถึงไม่เอาคุเบียเอาไป เลยก็ได้เอาไปไว้กินด้วย
หก
อ่ะ ถือไปไว้กิน
เดี๋ยวนั้นเราจะนับ เพราะว่าถ้าไม่คู่กันมันจะสิผิดกัน
สี่
อนุบาลนี่คือต้องไม่เหลื่อมล้ำกัน
อันนี้ หนึ่ง อันนี้หก
ค่ะเป็น
อันนี้แปดแปดกับหกเป็นเท่าไหร่
8 6 เป็น 14
14 1 2 3 4
ค่ะ
เท่าไหร่ละเนี่ย พ่อยังมาอนุบาล
พอค่ะอีกอันนี้แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็ครบแล้วนะที
บอก ที่จริงนะที่ให้หมดเลยนะ
อ๋อค่ะ
ให้หมดเลยคือเอามาเขาตั้งใจเอามาเขาจะบอกเก็บไว้เขาย่านบอกพ่อเองนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ
จ้า ให้หมดเลยแต่
ขอให้เจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมานะคะ
ครับ สาธุเลย
ถ้ามีเยอะๆก็ให้หนูยืมด้วย
คือกันคือกันคือกัน โอเคนะครับ
ทำไมนาทีไม่ได้กินทุเรียนปีนี้
นั่นแหละว่าจะกลับไป กลัวทุเรียนมันอ่อน
ไหนบอก ป่านนั้นนาวอนบอกว่ารอกินทุเรียนภาคเหนือป้าดนูราคาจนว่าเราเดี๋ยวนี้นะอยากกินทุเรียน
บอก อะไรเดี๋ยวเพราะว่าเจอทุเรียนอ่อนหลายนู่นก็
ไม่แล้วมันไม่ได้ไปที่ไหนไงนะสิแล้วมันก็ไม่ได้ซื้อ
ใช่มันโควิดด้วย
ค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อกิน
เอออันนี้ก็บอกตรงซื้อกินครั้งเดียวก็ไม่เอา มันหมด
เปลี่ยนซื้อมาแต่วันอาทิตย์มือนั้นเหมือนกับกินน้ำเปล่า
ใช่ใช่
เสียดายเงินโจ้ย
เออนี่ถือไปได้ป่ะก็เปีย
ได้ค่ะได้
ฮะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมซอยถือบ้าบ้านั้นเดี๋ยว มาถึงซอยถือ
เอาได้
นักเรียนทั้งหมดจะคน
ปีนี้นะ54
54 บ่ถึง60บ่อ๋อเพิ่นจบไปนี่เลยเนาะ
ค่ะ ปีที่แล้วนะ 62 ค่ะ
จบไปแล้วก็ไปต่อคู่เดี๋ยวจะคนค่ะ
จบไปนั่น ก็มีหนูครูประจำการนะ3ธุรการ1เป็น4 ทรงคุณค่า5
อ๋อ อ๋อ
ผอ.เป็น6
อ๋อเป็นหก
แล้วก็น่าสนใจเป็น7แล้วก็พนักงานราชการ1เป็น8
อ๋อ อืม
ครูอุ้มอย่างเงี้ยค่ะ ยังบ่มาโอ้มาแล้วรถเก่งนี่นะ
คู่ เอารถเก่งข้างหน้านี่บ่
ค่ะ
อ๋อ
พนักงานราชจังหวะเพิ่นสอบได้เพิ่นก็หนีอีกล่ะ
<laughs> เนี่ยกูเปียกก็สอบได้สิหนีเหรอ
ยัง
เออ
หนูต้องหนูตอนนี้น่ะหนูไปกำลังจะไปเรียนอาวุธครู
อ๋อเรียนต่ออีก
อีกตั้งปีครึ่ง ค่ะเรียนปบัณฑิต
อ๋อ
เพิ่งสอบได้เนี่ยนะถิน
เหรอเอาสู้ๆไปฮะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจ นะ บ่เดี๋ยวน้าสิยกไปให้เขานี่บ่
เอาไปไว้ในห้องครัวก็ได้ค่ะนะถินเพราะมันจะได้มีตู้
เอาไว้ใน
เนี่ยตรงเนี้ย ค่ะเพราะว่าห้องอนุบาลอยู่ติดกันเอาห้องครัว
แหมโอเคเดี๋ยวน้ายกไปให้ ท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวถินแล้วก็ช่วยสมทบมานะครับทั้งพี่ในอเมริกาแล้วก็คุณต้อยจ๋าคุณลิซ่าแล้วก็คุณเสมียนเนาะ แล้วก็พี่นิด นะครับ แล้วก็หลายท่านนะครับเนาะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็โอ้ยเหลือเยอะนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับคลิปนี้